โอเค
To Mobile Legends!
โรเจอร์ป่า โรเจอร์ก็เป็นตัว meta อีกตัวหนึ่ง ถ้าเล่นเซิร์ฟยุโรปนะ บางคนก็แบนโรเจอร์นะ เออ ไม่รู้เขากลัวอะไร โอเค ผมกลัวไฮลอสมาป่วนป่าจังเลย ไม่เป็นไรมีไทเกียวอยู่ สวย พามได้เลยครับพาม โอเค ฮายาน่าจะเอาเลยมั้ง โอเค ระวัง โอเค โอเค เอาฮายาเอาไปแล้ว ความช้าอย่างกดเลย ตายนะ ได้นะ ตายนะ โห flicker flicker อย่างไว โอ้เวลยังไม่เวลสี่ แต่ไม่เป็นไรโรเจอร์ไม่เวลสี่ก็ก็ใช้ skill สามได้แล้ว ไม่ต้องเวลสี่ก็ได้ skill สามใช้ได้แล้ว อ๋อ อ๋อ อ๋อนึกว่า ping โอ้เรียบร้อยครับ อือหือ เดี๋ยวไปช่วย ฟาร์มเดี๋ยว โอเค หายาวเต่าช่างมัน เรียบร้อยครับหายาวเต่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะได้นะ สวย สวย พอ มันน่าหมดแล้ว เฮ้ยมีตัวมามีตัวมา ใจเย็นใจเย็นไปดีกว่า คาจาเลนกลางว่ะ ชูบ่นเลย <laughs> ชูบ่น get out คือนั่นน่ะ วาเลียเขาแย่งคลิปของชูเมื่อกี้เนี่ย จริงๆเคลียร์เลนไม่ได้นะไม่งั้น ถ้าเคลียร์เลนอ่ะชูอาจจะไม่ชูชูไม่ได้เวล ก็เลย เขาก็เลยโกรธอ่ะ วาเลียเคลียร์เคลียร์เลนของชูเมื่อกี้ เอาเลนบนสองตัวเอาเอริเทล เอริเทลไปเลนบนแล้ว เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปใจเย็นนะใจเย็น ได้นะสักตัว โอ้ยิงพลาด เอาสวย เวลค่ายาได้ งงดิ มามา มาดิมาดิ เข้าไปในป้อมอ่ะ ใจเย็นใจเย็น อ้าว ให้ยาวเต่าแน่เลย แทงแทงเราตายนี่หว่า สวย คำรามอย่างเดียว คำรามก็ได้แอสซิสต์เอ้าเฮ้ยเฮ้ย แล้วมันรู้ได้ไงว่า วาเลวาเลอยู่ตรงนั้นน่ะ มาดิ มาเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะ มาดิมาดิมา มา
Your team destroyed a turret.
โอ้ตาย
Turret has been destroyed.
อืม <sighs> ทำอะไรไม่ได้แล้ว ตามต่อไปครับเราเป็น นักฟาร์มที่ดีอยู่แล้ว <laughs>
Our turret is under attack.
เรื่องข้าวไว้ก่อนนะต้องต้องใช้ดาบเนี่ย มันนามหมด ชูน่าจะได้นะชู ใจเย็นใจเย็น โดนเลยเด็ โดนเลยเด็ ไม่โดนไหมโอ้ยไม่โดนไม่โดนนะ ใจเย็นใจเย็น โอ้โหทำไมเจ็บอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้า ตาย โอเคเอามาเอามาเอามา สวยโอ้โหหลุดได้ ไม่เป็นไร ได้ไหมได้ไหม หมาดิหมา คำรามอีกแล้ว เออโดดคำราม ได้แอสซิสต์ สุดยอดสุดยอดไม่ธรรมดาเรา เราเป็นนักฟาร์มที่ดีครับ เรื่องข้าวไว้ก่อนนะ เออเต่าเต่าเออเต่า ใจเย็นใจเย็น ไอ้คาจาเลนบน อันตรายเหมือนกันคาจาเนี่ย เฮลอตเฮลอต เออใจเย็นใจเย็น ไอ้คากุระมา มั่วเลยคาระ โอ้สวยมาดิ สักตัวหนึ่ง มาสักตัวหนึ่ง มาดิ เพิ่งพอไปแล้วมันจะตาย นี่คาจามาคาจามา ใจเย็นใจเย็นฟาร์มครับเราเป็นนักฟาร์มที่ดีครับต้องฟาร์มครับ ผมตีอะไร ฟาร์มก่อน สวย ดีนะที่ไม่โดนลัดเออไทเกียวเนี่ย นิสัย ใจเย็นใจเย็นมีฮายาอยู่ตรงนี้ ยิงไปเดี๋ยยิงยิงยิงเจ็ดเหมือนกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกแก้แค้นมา อะไร ใจเย็นใจเย็น ได้นะได้นะ อ๋ออันติไปแล้ว อันติไวเลย มันจะรีบอันติรีบอันติไปไหนคากุระ เดี๋ยวก็ฟาร์มฟาร์มต่อไปครับ เราเป็นนักฟาร์มที่ดี โอเคครับชูดันป้อมฟรีครับอย่าให้เขากลับบ้าน หายากลับแล้วเราเอาป้อมกลางดีกว่า ได้นะได้นะ ได้นะ ตีตีป้อมตีป้อมอย่างเดียว คากุระมา สวย มาดิ มา อืมมา อืมมา มาอืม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  double kill มา เอาไหม เอาไหมไม่เอาไม่เอาถอยถอยดีกว่า สวยครับชู โอ้ชูเล่นกันคากุระนี่หว่า ถอยดีกว่า คาจาดึงหรือยังก็ไม่รู้ เดี๋ยวเข้าไปโดนดึงแน่
Your team destroyed a turret.
สวย ขวานขวานขวานนี่ขวานขวานสงคราม O A A D เอา
Request backup.
ใจเย็นใจเย็น ลงไป
Test the might of my bullet.
ไปแล้วไปแล้วเพื่อนเราเฮ้ยเขาอะไรตรงนี้ ไปไหน <laughs> เอานึกว่าโจมตี เฮ้ยคาจาจาไม่ได้ไม่ได้อันตรายอันตราย คาจานี่ one shot one kill เฮ้ยเวลโดน ไปแล้วเพื่อนเรา ยิงฟรี หมา หมาเรียบร้อยครับ double kill ไม่ใช่ เออเนี่ย double kill สวยโอ้ combo เลย triple kill เฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่ง โอ้ no โอ้โห หลอดหลอดหลอด เฮ้ยหลอดเฮ้ยช่วยหน่อย ตาย โอ้ไม่ได้อดได้ค่าสี่เลยเมื่อกี้
Your team destroyed a turret.
เวลลาสอ่ะ เวล damage สุดท้ายพอดี ใจเย็นครับได้หลอดต้องรอหลอดครับ ไม่ต้องรีบไปบวก หลอดมาเราจะไปพร้อมหลอด พอไปพร้อมหลอดครับ ได้หลอดต้องรอหลอด เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดแป๊บนึง โอเคสวยครับคาจาโดน โดนเก็บแล้ว หายายายา สเกลเล่นดีไหมสเกล โอเคหลอดไปแล้ว ฟาร์มแป๊บหนึ่งเราเป็นนักฟาร์มที่ดี โอเค ฟาร์มช้าจังกดเลยดีกว่า โอเคครับ ผมต้องการเกราะที่ต่อไปผมเกราะ ไปแล้วเพื่อนเราไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ใจเย็นใจเย็น มาดิฮะลอสเจ็บนะเจ็บนะยิงเวทยิงธรรมดาก็เจ็บนะดูดิเจ็บนะเจ็บนะเอาตายเจ็บ มีอมตะดีกว่าตีป้อมดีกว่า มาไอ้ไซเกียวมาดิ มามาเออมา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 ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็น สวยครับ combo อะไรเนี่ยสวย double kill เฮ้ย triple เฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งเออเฮ้ย สวย เอา เอา ทำไมไม่ขึ้นค่าสีวะ เออรวดจบก่อน โอ้เสียดายอ่ะ น่าจะได้ค่าสีมั้งเมื่อกี้